สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีก็จะพามา นั่งหลังบ้านอีกเช่นเคยนะคะ เพราะแม่จีก็ไม่รู้จะพาไปไหนเนาะพามานั่งหลังบ้านนี่แหละกินลมชมวิวไปเป็นด้วยกันนะคะ แล้วก็ฟังเสียงพิณเพราะๆไปด้วยกันเด้อแม่จีก็รีบจากตลาดมาก็มารีบมาถ่ายเลยเนาะ ขอบคุณมากเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะที่มีให้กับแม่จีเด้อ <laughs>